ประเด็นต่อมานะคะ พาคุณผู้ชมข้ามไปดูสถานการณ์คาบสมุทรเกาหลีค่ะ ปรากฏว่าเกาหลีใต้นะคะ ชี้ถึงความเป็นไปได้มากขึ้น ที่ลูกสาวของผู้นำเกาหลีเหนือจะสืบทอดอำนาจต่อจากผู้เป็นพ่อค่ะ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ ว่านายอีซองควนหนึ่งในสมาชิกสภานิติบัญญัติเกาหลีใต้ ซึ่งเข้ารับฟังรายงานจากเจ้าหน้าที่สำนักข่าวกรองแห่งชาติ หรือว่า NIS เปิดเผยเนื้อหาบางส่วนค่ะ ว่ารัฐบาลเปียงยางกำลังฝึกสอนให้เด็กหญิงคิมจูแอ บุตรสาวของนายคิมจอง-อึนผู้นำสูงสุดแห่งเกาหลีเหนือ ให้เป็นทายาททางการเมือง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไปได้มากที่สุด ว่าเธอจะเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งต่อจากบิดาค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ ข้อมูลของ NIS ค่ะระบุด้วยว่าท่านผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือ ซึ่งตอนนี้มีอายุประมาณ 40 ปีกำลังประสบปัญหาน้ำหนักเกินตัวค่ะ ก็คือตอนนี้น้ำหนักของคิมจอง-อึนนะคะ อยู่ที่ราวๆ 140 กิโลกรัม ซึ่งมีความเสี่ยงสูงที่จะล้มป่วยด้วยโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบหัวใจ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะ มีการแสดงอาการของภาวะความดันโลหิตสูง และเบาหวานตั้งแต่อายุประมาณ 30 ปีค่ะ ทางนี้นะคะ KCNA ก็ใช้คำเรียกแทนจูแอนะคะว่าฮยังโด ซึ่งหมายความว่าบุคคลแห่งการนำทางผู้ยิ่งใหญ่ โดยใช้คำนี้นะคะตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งคำดังกล่าวค่ะเป็นศัพท์ที่เกาหลีเหนือจะใช้เฉพาะกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงตามข้อมูลจากกระทรวงรวมชาติเกาหลีใต้ นอกจากนี้นะคะ KCNA ยังใช้คำเรียกแทนเธอว่าดาวประกายพฤกษ์แห่งเกาหลีและลูกรักอีกด้วยค่ะ โดยจูแอนะคะปรากฏตัวอย่างเป็นทางการบนสื่อของเกาหลีเหนือเป็นครั้งแรกเมื่อปี 2565 ค่ะ โดยเธอร่วมชมการทดสอบขีปนาวุธข้ามทวีปกับบิดา หลังจากนั้นนะคะจูแอก็ติดตามนายคิมจอง-อึนลงพื้นที่อีกบ่อยครั้งค่ะ
ค่ะ
ส่วนทางด้านข้อมูลข่าวกรองของรัฐบาลโซลนะคะ เคยออกมาระบุค่ะว่าจูแอเป็นบุตรคนที่2ของนายคิมจอง-อึนกับนางรีซอนจู ส่วนบุตรชายคนโตนะคะเกิดเมื่อปี 2553 แต่ว่ากระทรวงรวมชาติเกาหลีใต้ค่ะออกมาชี้แจงเมื่อปีที่แล้ว ว่าไม่สามารถยืนยันได้เกี่ยวกับสถานะบุตรชายของนายคิมจอง-อึนค่ะ